สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องพากินพาแอ่วเนาะค่ะ มื้อนี้พากินพาแอ่วก็สิพาพี่น้องมา กินข้าว แนวกินเราก็ตำบักหุ่งเนาะจ้ะ
สวัสดีครับ
ตำบักหุ่งคือเก่าเนาะจ้ะกินข้าวก่อนไปทำงานเนาะค่ะเนาะ เพี้ย
ต่างประเทศ
โครงไก่กินกับตำบักหุ่ง
คงคืออะไรคะ
บักหุ่งก็คือมะละกอค่ะ อันนี้ก็ อิหยังเกาะยำ ยำแหนมยำอั่นข้าวทอด เขาเอิ้นหยังอ้าย แหนมคลุกบ่ยำแหนม โอ๊ยเอิ้นเอิ้นยาก อันนั้นแหละค่ะยำแหนม มะขามเทศ มีผลไม้พร้อมเด้
โอ้โหจะห้องจื้ออย่างมันก่อนอ่ะ มีหลายอย่างสุ่มกันอ่ะ
บักส้มเราก็มีเนาะจ้ะ
สุดอาสุดอานะ
กับข้าวก่อนไปเฮ็ดงานเรามื้อนี้พี่น้อง มามาจ้า โอ้ลืมอั่น อิหยังเกาะแคบไก่พี่น้อง มากินกับตำบักหุ่งเนาะจ้ะเนาะ เข้ากัน
ครับไก่ นี่เก่งขนมส้มมันเปิงกันดีจังนะ
แม่น ใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อร่อยอยู่ เป็นอย่างของมันเนี่ย
โครงไก่
วิญญาณ เรื่องของวิญญาณไก่แจ้เนี่ย
อันน่ะแซ่บมันเข้ากันกับตำบักหุ่ง
ตอนมาซื้อบอกกันหน่อยจะได้เอาไว้หมายบอก
ว่าไปคนก็คนคนก็กินคือกันเนาะ คนกินได้หมากินได้เว้าไป พ่อใหญ่อ้วน แซ่บบ่
อืมว่ะ
มามาพี่น้อง
มาวันน้องมากินก่อนเด้อ เดี๋ยวผมไปทำงาน เดี๋ยวเข้าก่อนไปทำงาน
ดึกๆหาแนวกินยากเด้ เขาปิดหมดนะอ้ายเนาะ
กำลังเก็บนะบางที่เป็น
วันนี้อ้ายรับงานไปไหน โอ้เสียงเพลง
นครอินทร์กับพระรามหนึ่ง
อืมข้างล่างเปิดเพลงพี่น้องเอ้ย ได้ยินบ่น้อ พี่น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ
มันคึกคักนะจะแบบคนเพลงคนเพลงหลายเนอะ
สำหรับคลิปนี้ก็มาแซ่บๆนำกันคือเก่าล่ะจ้า
ถูกแซกอ่ะ
เป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ